สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนึ่งเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์ค่ะ สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะคะ แล้วก็มีการปล่อยส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ หลายๆท่านเลย เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมแต่ละคันกันเลยนะคะว่าแต่ละคันเนี่ยเขาจัดมาให้คุณลูกค้านะคะ ต้องบอกว่าเด็ดๆกันทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าแต่งมาเหมือนแบบว่ามาประชันกันเลยนะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมเห็นไหมคะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ ดูค่ะ แต่ละคันนี่ค่ะ สวยไหมคะกับแต่ละคันที่เขาแต่งมาให้คุณลูกค้านี่ ด้านนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ แล้วก็มีแบบแต่งซิ่งแบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โห แดดแสบตา <laughs> นะคะ เช้านี้นะคะกับวันที่ต้องบอกว่าเป็นวันฤกษ์ดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่อ่าห้านะคะ วันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะห้ามีนาคมนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมกันเลยค่ะ ว่าแต่ละคันสวยขนาดไหนเนาะว่าแต่พูดอยู่นี่แหละ <laughs> นี่นะคะสำหรับสายแต่งสายซิ่งนะคะ รุ่นตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ รุ่นนี้มีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลย คันนี้ก็ต้องบอกว่าเด็ดไหมโดนไหมนะคะ กับการตกแต่งแบบนี้นะคะ จัดทรงโหลดหน้าสองหลังห้านะคะ โดยคุณลูกค้าบอกว่าไม่ต้องมาขึ้นนะ ไม่ต้องมาบรรทุกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องมาขึ้นนะคะ นั่งได้นะคะ แต่ว่าไม่เน้นบรรทุกนะคะ เน้นแบบสายซิ่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใครชอบแบบนี้นะคะ จัดได้เลยค่ะ มาชมรุ่นพี่กันบ้างค่ะ สำหรับรุ่นพี่นะคะ ก็เป็นสำหรับคันนี้เลยนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อค่ะ มากับกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ นี่แล้วก็จัดตกแต่งแบบ เปลี่ยนแม็กนะคะ แบบว่าอยากเพิ่มแบบว่าความแบบ โฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะ ตกแต่งแบบนี้ได้ บอกที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ว่าใครอยากได้แบบไหนนะคะ เราจัดให้ตามใจคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ อันนี้จะพามาให้ชมก่อนนะคะ ว่าเขาแต่ละคันเนี่ยเขาแต่งแบบ สวยขนาดไหนนะคะ นี่ นี่เป็นตัวเกรด เอ็ม นะคะ <laughs> นุ่นพี่เปิ้ลนะคะ มาแอบดู <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนเราต้องมาดูข้างหลังเนาะเพราะว่าต้องบอกว่ารถเนี่ยข้างหน้านะคะ จะหน้าตาเหมือนเหมือนกันนะคะ ตัวรุ่นนี้เป็นตัว Z ค่ะ แล้วก็มากับตัวสีเทาโอเพกซึ่งต้องบอกว่าเป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะคะ คันนี้เขาก็มีการตกแต่งเปลี่ยนแม็กนะคะ ลายแบบนี้นะคะ แม็กสีดำหกก้านนะคะ แล้วก็มีแถบสีแดงนะคะ <laughs> ทำไมภาพแบบมีการกระพริบกระพริบ <laughs> นะคะอันนี้คุณลูกค้าเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ กับความสวยงามของรถอีซูซุแต่ละคันที่เราใส่ใจนะคะ ตกแต่งมาให้คุณลูกค้านะคะ ลูกค้าแบบอยากได้แบบไหนนะคะ บอกเซลล์เลยนะคะ เซลล์จัดให้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ นี่แต่ละคันนะคะ สวยๆ โดนใจไหมคะ ซึ่งรุ่น Z นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ที่คิวก็ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยรอรถประมาณสองเดือน เข้าก็จะเข้าเดือนที่สามแล้วนะคะ ต้องบอกคุณลูกค้าว่าอดใจรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบด้วยความที่เขาเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เลยบอกว่าเอาตัวรุ่นนี้แหละ เอารุ่น Z นะคะ เออแล้วก็เซลล์ก็แบบว่าคิวก็คือแบบยาวนะคะ เซลล์ก็ต้องแบบบอกต้องบอกลูกค้าก่อนเลยว่ามันมันต้องใช้ระยะเวลาในการรอรถนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้านะคะเมื่อรอรถนะคะ ถึงระยะเวลาที่รถมาแล้วคุณลูกค้าก็จะได้รถสวยๆนะคะ ตกแต่งตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ แต่ละตัวรุ่นนะคะ นี่ <laughs> ไปไหน <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวต้องถามนะคะ สวยหรือเปล่าคะพี่เปิ้ล
สวยมากค่ะพี่เปิ้ลยัง้ยืนเล็งอยู่เลย
โอ
พี่เปิ้ลชอบมากเลย
โอ้เห็นพี่เปิ้ลบอกว่าชอบมากนะคะ
ชอบมากใช่
แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่ยืนดูตรงนี้พี่เปิ้ลก็สวยมากเลยนะคะ ในกล้องนี้นะคะ
<laughs> อันนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนคะน้องหนึ่ง
อันนี้ลูกค้าอยู่ที่อ่าอำเภออะไรนะพับพาชัยค่ะพับพาชัย ใช่ค่ะ น้องเขาชอบ อยากให้อยากให้เห็นหน้า อยากให้คนแบบว่าเวลาขับรถไปแล้วก็จะได้เห็นน้องเขาเขาก็เลยติดฟิล์มสีฟ้าใสนะคะ แบบนี้ครูคูนะคะ เป็นคนคูคูนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ที่โชว์รูมของเรานะคะ ก็จะมีทีมงานช่างนะคะ ทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ ก็จะทยอยเข้ามานะคะ เพราะว่าจะถึงเวลาที่จะต้องทำงานแล้วนะคะ ต้องสแกนนิ้วนะคะ ให้ทันแปดโมงเช้านะคะ ถ้าเราสายกว่าแปดโมงเช้าเราก็จะโดน <laughs> มันก็จะไม่ดีนะคะ อ่าพามาให้ชมบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนสนใจรุ่นไหนก็ทักหนึ่งได้เลยนะคะ ต้องเรียกว่าวันนี้นะคะมีแต่เด็ดๆนะคะ แล้วก็เราก็เอารถของคุณลูกค้านะคะ ไปจัดตกแต่งให้ตามที่คุณลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ชอบนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าชอบแบบไหนนะคะ นี้นะคะน้องก็ทยอยมาทำงานกันแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่จะเอารถเข้าเช็คนะคะ ก็ถ้าอยากจองคิวล่วงหน้านะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก นะคะ สามารถจองคิวล่วงหน้าได้ก่อน หนึ่ง วันเพื่อลดระยะเวลาในการรอคอยการเอารถเข้าเช็คนะคะ หรือว่าใครอยากจะคุยอะไรยังไงก็ทักหนึ่งมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบไปกับ ตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ในการส่งมอบรถนะคะ